ครับก็จะพามาชม Wan Thai อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ เป็นว่านที่เลี้ยงง่ายนะครับ ก็ ชื่อว่าว่านเพชรนารายณ์นะครับ ก็ ลักษณะของลำต้นนะครับ ของใบนะครับ ก็เหมือน ใบหอกนะครับ นี่ครับสวยๆสวยแปลกตานะครับ ผมเคยปลูกไว้ที่บ้านเมื่อก่อนนะครับ ก็ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ ก็เป็นว่านที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ เขาก็จะมี เป็นว่านไม่มีหัวนะครับมันจะเป็นแขนงนะครับ คล้ายๆตะไคร้ ยาคาอะไรพวกนี้ครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็แทงหน่อออกมานะครับ ก็ เจริญงอกงามได้ดีมากนะครับ ก็ส่วนดอกนี่ก็สีแดงนะครับคล้ายๆหงอนไก่นะครับ ก็ พอมีเมล็ดก็จะเป็น เมล็ดสีออกแดงนะครับ เล็กๆนะครับ ตามช่อนะครับ ก็ว่านชนิดนี้ก็เป็นว่านเมตตามหานิยม ผู้คนพบเห็นยามเกงนะครับ คนโบราณก็เชื่องั้นนะครับ แผ่บารมีนะครับทำให้คน พบคนเห็นเราเนี่ยก็มีความเกรงใจนะครับ ให้ความเคารพนับถือนะครับ ก็คนโบราณนะครับ เป็นว่านไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่คนโบราณนิยมนำมาปลูกไว้กับบ้านเรือนนะครับ เพื่อที่แสดง ประดับบารมีของตนเองนะครับ คนรวยข้าบดีสมัยก่อนนะครับ ปลูกไว้ในกระถางสวยๆนะครับ ยกสูงหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพุ่มสวยงามมากครับ แปลกตานะครับ คาถากำกับส่วนมาก ก็จะปลูกวันถ้าไม่วันจันทร์ก็วันพฤหัสนะครับ กำกับคาถาไปด้วยนะโมพุทธายะนะครับ ด้วยติปิโสนะครับ สัก3คาบนะครับ ก็จะเป็นการดีนะก็ดินก็ เป็นดินกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ค้างคืนนะครับ ให้ตากน้ำค้างนะครับ เป็นดินสะอาดนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ใช้ พวกวัชพืชนะครับ ก็เจริญงอกงามดีนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นว่านอีกชนิดเลี้ยงง่ายนะครับ ก็ ปลูกประดับสวยงามเป็นไม้ฟอกอากาศก็ได้นะครับ ในอาคารก็ได้นะครับ ดูสวยแปลกตานะครับ กับผู้พบเห็น ครับ ก็นำมาให้เพื่อนได้รับชมครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ